เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากาวันนี้นะครับ มาเจอกันในเกมมาจองสองนั่นเองมาจองมาแล้วจ้าจังหวะนี้อ่ะฮะมากับทุนทั้งหมดหกร้อยบาทนะท่านผู้ชมเบาๆกับ bet ละสามบาทเดินยาวกันเฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เดี๋ยวขอพากก่อนว่าเข้า free game อะไรตั้งแต่แรกบ้าบอคอแตกจริงๆนะท่านผู้ชมช็อตนี้ มาดูกันก่อนครับผมแตกมาคูณสองแล้วไปถึงคูณสามปะล่ะ ยังไม่ถึงนะ เอา free game มาแถวสุดท้ายอ่ะโอ้โหไม่ดีเลยไม่ดีเลย ยังไม่แตกแบบเนื้อเนื้อเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยได้ลุ้นนะช็อตนี้ได้ลุ้นนะมีสี่ตัวนะตรงมุมจอท่านผู้ชม มีสี่ตัวตรงมุมจอนะ ยังไม่เห็นเลยอ่ะช็อตนี้ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ อ่ะน่าจะเลื่อนไปก่อน เฮ้ยนี่ไงได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะได้ลุ้น free game ตั้งแต่ต้นก็โอเคนะจังหวะนี้ ปกติเกมนี้จะเนิบเนิบหน่อยนะแต่ช็อตนี้น่าจะเดือดอยู่นะถ้าได้นะ โอ้ มา เฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้มันหน้าแตกมากเลยมันไม่แตกนะท่านผู้ชม เอาสองแถว มาเราหนึ่งครับ มาอีกปะล่ะ มาอีกปะล่ะ โผล่เลยอะดูแบบริมๆไม่โผล่เลยนะท่านผู้ชม โอ้ ได้อยู่ นั่นไงบอกแล้วบอกแล้วหมุนฟรีสิบครั้งครับผมฟรีเกมนะครับผมฟรีเกมแบบไม่ได้ซื้อมาดูว่าจะฟรีเกลือหรือเปล่า เอามังกรทองเรือยขึ้นไป แตกมาแล้วหนึ่งเป็นคูณสี่แล้วปึ๊บหน้าจอแบบนี้คูณหกไปโอ้ยโห ไม่แตกแบบนี้ตอนคูณสิบว่าครับโอ้ มาครับ โอ้ยแตกมาอยู่เฮ้ยวายวายห้าตัวท่านผู้ชม เอา ยังไม่ถึงอยู่นะยังไม่ถึงคูณหกอยู่นะ แบบ แตกเล็กแตกน้อยเหลือเกินอ่ะอือ เอา ยังนะ เอาโอ้โหสวยครับตอนนี้วายมีสามแล้วแตกอีกไหมคูณสิบแล้วแตกวายเต็มหน้าแบบนี้สวยดีครับ เอาโหตอนนี้นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตโตมาแล้ว โอ้ สำหรับเกมนี้ก็น่าจะแบบ feel ประมาณไพ่นกกระจอกนะผมว่า น่าจะใช่ผมเคยดูหนังอยู่แต่ผมไม่เคยเล่นนะไพ่นกกระจอกผมเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเรียกว่าอะไรไม่เหมือนแบบไพ่ไพ่ปกติอะไพ่ปกติเคยเล่นอยู่ เอา ขายตัวเองแล้วนึงเอาโอเค super mega ไปแล้วตอนนี้สองร้อยหกสิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ อ่ะฮะเหลืออีกเจ็ดครั้งนะ free game อีกเจ็ดครั้งฟรีๆนะฟรีๆของจริงนะตอนนี้ ไปกันต่อครับกับอีกหกหมุนแตกมาอยู่แตกมาอยู่ เอาเอาไวสะสมมาอีกตัวหนึ่งผมว่าน่าจะได้คูณสิบอยู่นะตอนเนี้ย อ่าแต่คูณสิบได้น้อยอ่ะได้น้อยเหลือเกิน อือ คูณสิบแตกสามตัวอย่างเงี้ย จริงๆ เอาเป็นว่าคำเตือนกันแล้วกัน เกือบลืมสำหรับคลิปนี้ก็น้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะพี่ก็ยังไม่แนะนำนะครับเฮ้ยคูณสิบคูณสิบไว้สามตัว โอ้โห ตอนนี้ตกใจเลยครับผม เอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะครับผมสามารถดูชมได้เพื่อความสนุกสนานความบันเทิงได้เลย ดูได้เลยดูได้เลยหรืออยากให้พี่เล่นเกมไหนก็สามารถขอกันมาได้เลยคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยพี่จัดให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนเพราะพี่จัดให้มาหลายคนแล้วนะโอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อายุถึงแล้วอยากเล่นอยากมันอยากแตกตามอยากแตกหนักแตกจริงแตกเต็มแตกทุกวันก็เชิญสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยรับรองนะรับรองว่าแตกจริงแน่นอนแตกจริงจ่ายจริงแน่นอนผมบอกเลยมาแตกไปพร้อมๆกันกับผมได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากนะกราบการให้เข้ามาสมัครกันได้เลย super mega ไปแล้วจังหวะนี้ครับผม super mega ไปแล้ว โอเคสองร้อยแปดบาทนะวันนี้ก็เดินเบาๆกันไปนะ ก็เบาๆกันไปสำหรับผมเท่านี้ผมก็ยังเหมือนเดิมนะผมก็ยังบอกตามตรงว่าผมถ้าเป็นผมก็อาจจะพอแล้วนะผมก็โอ้ยก็ได้โอเคแล้วได้เข้าตัวหนึ่งก็โอเคแล้วอะ ช็อตนี้คูณหกแตกหรือเปล่ายังนะหมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าเจ้าถึงคูณเท่าไหร่ คูณสองมาแล้วแล้วคูณสี่แตกหรือเปล่าคูณสี่แตกด้วยนะท่านผู้ชมแล้วคูณหกมาไหม โอ้โหจอดที่คูณสี่นะครับผมเงินรางวัลรวมไปดูกัน หกร้อยเก้าสิบสามบาทนู่นเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นปกติผมก็น่าจะพอแล้วนะแต่นี้แบบ อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูไงก็ต้องแบบว่าเอ้ยให้มันไปอีกสักหน่อยให้มันไปอีกสักหน่อย เสียมานี่หน้าแหกนะจังหวะนี้ <laughs> ไปอีกสักหน่อยเสียมานี่หน้าแตกนะคูณสองไปแล้วตอนนี้คูณสามมาแล้วแตกมาแล้วคูณสี่คูณห้าเต็มหน้าไป โอ้ยไม่มานะท่านผู้ชม ยังไม่มานะช็อตนี้ โอ้โห มาว่าฟรีเกมอีกตัวไม่มา เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะกับช่องซูรู เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปนะครับผมฝากด้วยนะน้องๆหนูๆทั้งหลาย เอา ช็อตนี้เงียบอยู่นะแต่ก็มาอยู่นะจะแตก โอ้แตกตัวอย่างเงี้ยอ่ะรอบนี้เพิ่มให้หน่อยแตกห้าตัว อือหือ โอ้ยสวยช็อตนี้แตกตอนนี้สวยเลย จากนั้นทางหน้าเลยได้ปะ ยัง ยังนะท่านผู้ชมยังไม่มานะช็อตนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่โหนิ่งนิ่งยาวอยู่กันนะนิ่งยาวเหมือนกันนะผมว่า แบบยังไม่คูณห้าเลย
二条，
ยังไม่ได้คูณห้าจากหน้าหน้าหน้าปกติเลยนะ เอายังยังไงอะยังไงอะ
二条，
เอ้ยสวยช็อตนี้มาเลยครับแล้วคูณสองไหม โอ้โหโอ้ยน้อง น้องที่เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะน้อง free game มาดิ free game มาดิ free game นี่ปิดคลิปสวยเลย โอ้โหไม่มาว่ะท่านผู้ชม
二条，
มันอ้อล้อเราอีกแล้วนะมันอ้อล้อเราอีกแล้วนะ เราไม่สนนะเราจะเอามันให้ได้นะมันอ้อล้อเราอีกแล้วนะอ้อล้อเราบ่อยเกินไปแล้ว โอ้ไม่มาครับผมยังนะ
五条，
วายแตกมาไหม
东园一点红，
เออวายแตกอยู่รอวายอีกตัวหนึ่งเอ้ยสวยช็อตนี้ ดีงามพระรามแปดกันไปเลยโอ้โหดี
五条，
คูณห้ารัวๆไปแบบนี้เลยแจ่มแมวแวววับเลยครับผมช็อตนี้ โอเค โอเค โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง นี่ครับมันก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะผมก็งงคนที่ไปเล่นแล้วมันเสียนะผมก็กดทีไรผมก็ได้นะเราแค่อย่าไปโลภมากเท่านั้นเองนะครับผม ร้อยหกสิบสี่บาทนะท่านผู้ชมร้อยหกสิบสี่บาท เอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
东园一点红。
Subscribe ให้กับช่องของเราซูรูปากา กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปที่ภาพสวยๆงามๆแบบนี้ไว้พบเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปในคลิปนู้นคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ